สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft PE เวอร์ชัน1.18 ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ เริ่มต้นมาผมก็ได้ตัดไม้ และผมก็ได้ฆ่าไก่ พอฆ่าไก่เสร็จผมก็ได้กลับไปตัดไม้ของผมต่อ แล้วก็ฆ่าหมู วัว ก็คราฟขวานด้วย ก็เก็บเบอร์รี่ข้างทาง หลังจากที่ผมเก็บเบอร์รี่เสร็จผมก็ออกเดินทางต่อ แล้วก็เจอวัวด้วย ก็ฆ่าวัว ผมก็ขุดหินเพื่อเอามาทำเป็นอุปกรณ์หิน ครับ พอเริ่มมืดผมก็ได้นอนบนต้นไม้ ต่อไม้ขึ้นไป และผมก็ได้สร้างที่พักชั่วคราวสำหรับคืนนี้ ผมก็ได้เอาไม้มาเผากับไม้เพื่อจะได้ถ่าน ผมก็เอาถ่านไปเผาอาหารอีกทีหนึ่ง พอเช้าผมก็ได้ย้ายบ้านของผม เจอวัวแล้วผมก็ฆ่าวัวด้วย แกะด้วย ผมเดินทางไปสักพักผมก็เจอที่ที่สำหรับสร้างบ้านของผมแล้ว เขี่ยหญ้าออก และผมก็สร้างบ้านของผม อาจไม่ได้สวยหรอกเพราะว่าผมแค่เอาไว้นอนเฉยๆอะ พอมืดผมก็สร้างที่กำบังให้ผม ตอนนี้ผมยังไม่มีเตียง พอสร้างเสร็จผมก็เผาอาหารทั้งหมดของผม แล้วก็รอที่นี่ยันเช้า แล้วผมก็มาต่อบ้านของผมต่อ กี่เห็นมันไปรู้ไม่ใช่เหรอครับ ผมลง creeper เมื่อคืน ก็ฆ่าแกะ ผมก็ตัดไม้ของผมต่อเพื่อเอาไปต่อเติมบ้าน ก็ฆ่าแกะ ก็วัวด้วย ก็มาคราฟไม้ต่อเพื่อที่จะเอามาต่อเติมบ้าน ก็ต่อเติมบ้าน ก็มาวางประตู โอเค ได้บ้านของผมละ ก็ย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน แล้วก็คราฟหีบเอาไว้เก็บของของผม ใส่ของที่ไม่ได้ใช้ นี่ผมมีขนแกะแล้วผมก็เลยคราฟเตียง แล้วผมก็วาง และตอนนี้ผมได้เตียงนอนแล้ว แล้วก็ spawn point ไว้ตรงนี้ ผมก็ลงไปหาแร่ สักพักผมก็ปักไฟเพราะว่ามันโคตรมืด แล้วก็ขุดต่อ แล้วก็เอาบล็อกดินไปอุดเพื่อที่ว่าจะไม่มีตัวอะไรเข้ามาหาผม แล้วผมก็เจอถ้ำใหญ่ด้วย มันโคตรใหญ่ ถ้าตกลงไปนี่ผมตายแน่ๆเลย แล้วผมก็ได้ไปขุดต่อ ขุดไปสักพักผมก็ได้เจอถ่านด้วย แล้วผมก็เจอแร่เหล็กด้วย แล้วก็เอาเหล็กมาเผา แล้วก็ขุดลงไปต่อ แล้วผมก็เจอแร่ copper ด้วย ผมก็เจอถ่านด้วย แล้วก็ copper ต่อ copper โคตรเยอะเลย ผมก็ได้เอาเหล็กที่ผมเผาแล้ว ไป craft เป็นที่ขุดเหล็ก แล้วผมก็ได้ลงไปขุดต่อ ผมก็ craft โล่ด้วย เพราะว่าตอนนี้ผมเจอเหมืองแล้ว ผมก็กระโดดลงไปด้วยความกล้าหาญ ถึงจะแอบโกโก้นิดๆก็เหอะ ผมก็ได้โดดลงไป ซึ่งผมก็รู้ว่ามันโคตรมืดเลย ผมก็เลยปักไฟก่อน แล้วก็เจอแร่ลาพิษด้วย แล้วผมก็ได้ขุดแร่ลาพิษมา ผมก็ได้เดินเข้าไปเพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างหน้า แล้วผมก็โดดลงไป แต่มันก็ไม่มีอะไร แล้วผมก็ไม่เจอ monster ด้วย มีซอมบี้ตัวหนึ่ง แล้วผมก็ได้ขุดเข้าไปตรงนี้แหละ เพราะว่าผมคิดว่าข้างในมันจะต้องมีเพชรให้ผมแน่ๆผมก็ได้ขุดเข้าไปให้เป็นรูยาว แล้วผมก็มาขุดต่อ ผมขุดเข้าไปลึกมากๆเลยนะครับทุกคน ขุดไปสักพักผมก็เริ่มท้อเพราะว่าผมขุดไปโคตรลึกแล้วมันไม่เจอแร่อะไรเลยครับทุกคน ก็เลยไปเก็บทอสของผมแล้วก็ออกมาจากที่นี่ครับ คือผมขุดลึกจริงๆนะครับทุกคน แล้วผมก็วิ่งขึ้นไปบนบ้านด้วยความท้อแท้ แล้วก็เจอสลามแล้วผมก็ฆ่ามัน และระหว่างทางผมก็ได้ขุดเข้าไปข้างใน ผมก็เจอแร่เหล็กด้วย ผมก็ขึ้นมาบนบ้าน ผมก็เอาเหล็กไปเผา ผมลงไปโคตรนานแต่มันได้น้อยมาก ผมก็เก็บของที่มันไม่จำเป็น แล้วก็เผาอาหาร ผมก็เดินออกไปข้างนอกบ้านแล้วดูนี่ดิครับ ผมเจอหมาด้วยครับ ผมไม่ได้เสกจริงนะครับ ผมสาบานได้ มันมาอยู่หน้าบ้านผมจริงๆครับ ผมก็เลยได้เอากระดูกไปให้มันกิน เพื่อหวังว่ามันจะได้เป็นสัตว์เลี้ยงของผม แล้วก็เรียบร้อยครับ มันคือสัตว์เลี้ยงตัวแรกของผม ผมก็เลยได้สร้างบ้านเล็กๆให้มันอยู่ แล้วพอมืดผมก็ไปนอน ก็จบคลิปกันไปแล้วนะครับ กับการเอาชีวิตรอดใน Minecraft PE เวอร์ชัน 1.18 นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ผมขอจบคลิปไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ